สวัสดีค่ะ วันนี้สบู่น้ำมนต์มาแล้วนะคะ เพื่อนๆนะคะท่านผู้ชมนะคะ สบู่น้ำมนต์นะคะ เป็นสบู่ของอ่ากลิ่นมะพร้าวนะคุณผู้ชม สบู่กลิ่นมะพร้าวแล้วก็มีน้ำนมข้าวนะคะ หอมสดชื่นแล้วก็คนที่ใช้เนี่ยผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์ใช้ได้นะคะ เป็นสบู่ลดฝ้ากระจุดด่างดำได้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมอาจารย์ก็ใส่ ส่วนผสมมาอย่างเต็มที่นะคะ วิตามินต่างๆมาอย่างเต็มที่เลยนะคะ ก็เป็นทั้งสบู่ที่อาจารย์จะปลุกเสกส่วนหนึ่ง และถ้าเกิดว่าท่านใดที่อยากได้ไปเพื่อความสวยความงามนะคะ เพื่อการที่จะบำรุงผิวพรรณก็สามารถที่จะ ซื้อหาไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ไปที่บ้านส้มกันนะคะนะก็ฝากสบู่น้ำมนต์กับเพื่อนๆด้วยนะคะนะเป็นผลิตภัณฑ์ของอาจารย์ณฤดีเองนะคะ ก็สามารถซื้อหากันได้นะคะชำระล้างร่างกายนะคะ แล้วก็ผิวนุ่มชุ่มชื่นนะคะ จะมีถุงตีฟองแบบนี้ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็ไปแบบนี้เลยนะคะ ไปคู่กันแบบนี้เลยนะคะ ก็ ลองซื้อหาไปใช้กันดูนะคะ แบบนี้เลยนะคะโอเค ก็ถ้าใครสนใจก็แวะไปที่บ้านส้มได้นะคะอาจารย์ไปก่อนสวัสดีค่ะ